นิว ทำไมอ่ะ ตาดำเหรอ
มันคือฟิลเตอร์อะไรวะเนี่ย
อะไรวะ อะไรอ่ะ อะไร ฟิลเตอร์ใหม่เหรอ เนี่ยข่าวนี้ตั้งแต่ผ่านวัดแล้วนะ ไปพรมน้ำมนต์ไหม แม่
ฟ้องแม่เลยครับ อะไรครับเนี่ย เฉียบเฉียบเฉียบอะโอมจะเป่าคาถามา อุ้ย ไอ้เหี้ยน้ำลายติดกล้อง น้ำลายติดกล้องอะ เอ๊ะสดชื่น รับน้ำจากหัวหน้าแก๊งแครอทชุ่มฉ่ำเลย ไม่ใช่ พระ ดูจากทรงแล้วอะทักษิณอยู่เบื้องหลังแน่นอนนี่ก็ไม่เกี่ยวอะมึงจะโยกทุกเรื่อง ไม่เกี่ยวยังไม่อยากจะเข้าการเมืองนะสองโพสต์แรกเนี่ยเอาเบาๆก่อนหลังจากนี้ตุ๊บ